ชุดสุดท้ายของซีซั่นนี้ไม่โคตรสวยผมเข้าไปดู
ไม่เป็นไร
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มันกินไม่ได้ก็
ว่าจะจับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ไม่ต้องกิน
ซะแล้วเนี่ย
ครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Sorohee number one ได้ยินไหมพวกไก่ทั้งหลาย
กินไม่ได้เห รอ
ฟังไม่ทัน ฟังไม่ทัน
ต้องมาไวหน่อย
ไม่ใช่
กระโดดไง โอ้ my god เต็มไปหมดเลยครับเอ๊ เชี่ยอะไรเนี่ยบัวตกไหนวะเนี่ย
แล้วอยู่ไหน
เชี่ย ลาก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 เต็มเลย
โอ้คนบานเลยพี่บานเลย
โอ้ เบอร์สองเป็นอะไรเนี่ย
มันจะทำอะไรก็ทำกูแอบในนี้
ด่วน
เดี๋ยวมา
โอ้โดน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 
มีปืน
พี่เบอร์สองไปไหน พี่เบอร์สองไปไหนก่อน
กูเห็นแล้วกูแอบแล้ว
เบอร์สามเบอร์สามมานี่ไปสู้มันก่อนไป
หาย
เอ็ด
ไปสู้มันก่อน
มันลงไปแล้วเอ็ด
ไม่มีกระสุนเลย
มันลงไปแล้วมันลงไปแล้วมันลงไปแล้ว
ไปไม่เห็น
สู้มันก่อนสู้มันก่อน
ยิงหาแม่ ยิงหาแม่ โอ้ยไม่ทันวะ
ไม่เป็นไรพี่
โอ้เยอะเกินเยอะเกินเยอะเกิน
น่าจะฆ่ามันได้ก็โอละ
พี่แอมไปไหนวะ
เดี๋ยวลงไปซับอยู่ไหนวะ
พี่แอมคานมาพี่แอมคานมา
เช่ไม่ถึงเลย
โอ้เยอะเกินว่ะ ดูทำอะไรเนี่ย พี่แอมมาดิ
มันบินได้ด้วยวะ
ไม่มันเยอะเกินเลย ไงก็ต้องสู้อ่ะเยอะ
หลีซะแล้วหลี
รถทำอะไรรถหลุด แล้ว อยู่ในโรงศพได้วะ ใช่มันเต็มเยอะจริงๆว่ะ
ตายแล้ว
Marked a location.
อยู่นี่มีตัว
เยอะจริงเยอะจริง เยอะโคตรอ่ะ
ชุบฉันมาใหม่เหรอ
ไอ้มาเกิดอัตโนมัติไงลงที่อีเวนต์ใหญ่อะ
อ๋อ
ดูผมเป็นทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย พี่ดูทำอะไรไม่รู้อยู่ในโรงนะ
ไปเล่นตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่บอก แล้วอีโดอยู่ไหน ตายแล้วเหรอ เหี้ยมีตัววิ่งว่ะ
เนี่ย
อุ้ยโอ้โห
อืม
มัน
Watch out!
โอ้โหไอ้นี่เตอร์มันนั่ง
อืม
Help!
อืม
อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ย
ดูว่า
เอ้ยไอ้หัวกล้วยอยู่ในบนหลังคาไอ้สัตว์ หลาแม่ง
โซโล่
เฮ้ย
โซโล
Help!
โซโล
เออ
เบอร์สี่เดี๋ยวเราจะไปชุบนายเองแป๊บนึง
อือหือ
Sorohee number one Sorohee number one เบื่อพวกเล่นหลังคาวะอยู่แต่หลังคา
ใน
ช่วยด้วย
โอ้ยเฮ้ย
บางทีก็น่าเบื่อเกินเล่นเกมเนี่ย แอบอยู่บนหลังคา
ชานมอยู่ไหนวะแอนอยู่ไหนวะ
ก็เซ็งเลยไปชุบมาซี่กัน
อะไร
กูจะตาย
ผัดไทยไง
เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวไปแล้ว
ผัดไทย อิ่มแล้ว เออ สถาน
เพื่อมาหาสมบัติละ เสร็จเมื่อไหร่สมบัติเนี่ย โอ้นาที
ไปไหนวะเนี่ย
แค่นาทีหนึ่งเลยเหรอ เนาะ
อุ้ยเหลือกระสุนอยู่3 นัดเย็ดแค่
ไม่เก็บแม่งแล้วไปอีเวนต์เนี่ย
แปงแปงแปง
Let's go ทำอะไรหนุ่ม รวมเป็นหนึ่งครับ
แอนอยู่ไหนวะ
กระโดดตัวเองไม่ได้เจอแล้ว มันซ้ำเลยพี่
ออกมากันยังอ่ะ
ผมก็ลองมาแล้ว
กูจะตายเนี่ย
เบอร์สี่อยู่นะเบอร์สี่
คิดลมแล้วไม่ได้เหี้ย
ขี่ม้ามาเต็ม
ตายเลย
ได้อยู่ได้อยู่ รู้สึกว่าของ ดอกของช้าจังวะตัวนี้ เวลาเดินโคตรช้าเลย
เอาออกแล้ว
เร็ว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 เออ ของ
หืม มันตายแล้ว
มันมีดกู
เชี่ยหมาป่า เชี่ยหมาป่า ตกใจเลยหมาป่ามาเมื่อกี้
เก็บเก็บ
หายไปไหนแปลงร่างเมื่อกี้หายไปไหนละ
ที่หมาป่าวะ หมาป่า
Watch out!
อยู่นี่ เข้าวงมาแล้วมันอยู่ในวง
โอเคผมจะพาวงเหมือนกัน
ยิงดิ ยิงยิง
Let's go
เลย
เฮ้ยเฮียสองตัว
อยู่ไหน
กำลังวิ่งไปหา
กำลังไปกำลังไป ตามมา ไปสิ
เออ
ไปสิไปสิ
ตาย
เออ
Let's go
ตายแล้วข้างหน้าเบอร์2ก็ตายแล้วตัวหนึ่ง
ตายหมดแล้ว
ยิงเลย
โดนยิงหน้าหงายไปดีนี่นี่จุด
โอ้
ลงเลยลงไหมลงจะไป
ลงไงวะเนี่ย
ลงได้ลง
มันลงยังไงวะเนี่ย
คนลงไงมือรถอ่ะ
กระโดดลงไงเธอ
ผม
มือรถอ่ะ
ซ่อนปุ่มลงซ่อนปุ่มลงไว้ไงหาไม่เจอ
จะเก็บของเหรอ
<laughs> เอาวงเอาวง
ซ่อนปุ่มลงไว้มือไปแปะโดนบ่อยเกินแปะเอาไปซ่อนไว้ข้างบนหัวหาไม่เจอ
เอาวงเอาวง
ไปเร็วเข้าวง กี้ตรงบ้านชุบยิงกันสนั่นหันแหลกเลย
ไปเส้ม้าโอ้โหม้านี่ไม่ดิดเลย เรียบมัน
อ้าว ไอโดไปไหนอะ
อยู่ในวงอยู่ในวง
โดอยู่ไหนวะเนี่ย
วัคซีนนี่มันคืออะไรมันแปลงร่างเหรอวัคซีนเหรอ
ใช่ใช่ใช่
โดมึงอยู่ในวงเหรอ
ยิง
ไม่อยากขี่ม้าแล้วม้ามันอันตราย ไปไปข้างหน้าโตวัยรุ่น
มียิงนะตรงโด
ดูเอามีสเตย์ไล เชือดทีละตัวแล้ว ไอ้ตกใจเย็บเป็ด ไอ้วัยรุ่น มึงไปไหนยิง Sorohee ได้ดีนะน้อง Sorohee number one นะน้อง
อะ
ห่วย
หลังหินหลังหินหลังหินใหญ่ เออ
บางอาจมันยิง Sorohee
เอสฝั่งนี้มี วิ่งนะ
Watch out!
ไหนปล่อยมันเข้ามา
เออ
Watch out!
เอ๊ะตาย
ตายน้องไปเกิดใหม่ซะ ดูชื่อด้วยน้องดูชื่อด้วย เราอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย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  เฮ้ยแหมกูจะตาย
เอ้ยมันอยู่ตรงกากอย ว่ะ
ไอ้ดอกไอ้ดอกไอ้ดอก
Watch out! Enemies ahead!
ตรงไอ้ดอกตรงไอ้ดอก มาแล้ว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 กลางคามีตัวหนึ่ง
Enemies ahead!
ใช่มันโดดร่มลงมา
ตรงไอ้ดอกมีตัวหนึ่ง ตรงไอ้ดอกน็อกยัง
ตายแล้วปะ
ล็อก airdrop ล็อก
โอเคลังเออลังค้าลังค้า
ที่บ้านเนี่ยที่บ้าน
ลังค้า ลังค้าตัวเดียว
ร้านค้าใช่ใช่ร้าน ค้า
Enemies ahead!
ร้านค้าเฟสร้านค้า
Watch out!
โอ้โหโดนโดนโดน
ข้างบน
Marked a location.
สองตัวสองตัว สองตัวสองตัว
ล็อก
พี่
Help! Marked a location.
เอามาพี่โลมันเจ็บอยู่หลังนี้ ซ้ำกูเลยไอ้ซ่า
Help!
ไอ้ซ่า
Don't give up.
เฮ้ยเหี้ย
Your teammates can still recall you.
อ้าว อะไรเนี่ย
เดียวยิงตั้งนานทำไมไม่ตายวะ
ฮัลโหล
มันไม่ตายวะ
ฮัลโหล
เออลุ
โปโป
มันใส่กรอบแปดมาพี่
มยิงมันมันยังไม่ตายเลยอ่ะ
รายงานรายงาน
มันใส่กรอบแปดมา
รายงานรายงาน
เฮ้ย
เหี้ยรายงานมาเลย
มันรีแรง
รายงานรายงาน
มันโดนเราลุมยิงมันยังไม่ตายเลยนะ
ผมลงมาอยู่แพลตินัม
รายงานรายงานไอ้นี่ใช้โปรยิงอมตะ
งงอ่ะ
กรอบแปดกรอบแปดพี่
สัตว์งงอ่ะ